โอ้โหเข้ามาเจอแข้งขวาของโอ้โหเจอหมัดขวาของเวโรเข้าไปครับดังก้องฟ้า ชกสาวไทยมาได้เลยครับเวโรนิก้า ดูจากรูปร่างหัวไหล่โอ้ดูการต่อยครับ
ดูหมัดขวาครับ ซ้ายกระแทก
โอ้โหเดินบุกเข้าหาเลยครับทางด้านของเวโรนิก้าโอ้โหหมัด
โอ้โหดึงจังหวะ 1-2 ครับ โอ้ยเจอศอกเข้าไปครับดังก้องฟ้าครับสับขาเลยครับ ต้องแก้หมัดหน้าของเวโร
โอ้โหเข้ามาเจอแข้งขวาของโอ้โหเจอหมัดขวาของเวโรเข้าไปครับดังก้องฟ้า โอ้โหหมัดนี่ถึงก่อนตลอดครับดูครับหมัดหน้าแล้วก็ขวาตรงตามครับเวโร อ้าวเริ่มมีหักศอกคืนครับดังก้องฟ้าเดินเข้าติดโอ้โหสับแต่ว่าโดนคืนครับ
โอ้ยดูครับ แม่
ละหมัดขวาของเวโรนิ้ก้าครับ
โอ ยดูครับมา ดูครับแก้ไม่ตกจริงๆครับ
ลูกนี้ถีบสวยครับ ตอนนี้ถึงตัวตลอดนะครับเวโรเข้าไปเจอหมัดขวาเหมือนกันครับ
โอ้โหดู
โอ้โหหมัดซ้ายหน้าครับเข้าอีกแล้วครับก้องฟ้า เตะหลุดครับโอ้โหลูกนี้ครับ
โอ้โหเตะเฉียวหน้าครับมา
อ้าวลูกนี้สวยครับโอ้โหหมัดขวาครับ
ครับต้องเดินครับต้องเดินให้ต่อเนื่องครับดังก้องฟ้า
ในขณะที่เวโรก็จะเอาคืนเลยครับ เจอแข้งขวาดังก้องฟ้า โอ้โหเตะหลุดครับเจอ
ทั้งคู่ครับ
นี่ครับคลุกวงในครับมีศอกเหมือนกันนะครับเวโรแต่ว่าโดนกำปั้นขวาดังก้องฟ้า โอ้วงในนี่ก็ดุจริงๆครับ ลูกนี้โอ้โห ป้องได้แล้วก็สวนคืนด้วยขวาครับ นี่ครับอัดลำตัวแต่ว่าโดนกำปั้นขวาครับ ลูกนี้เตะหลุดครับ แข้งขวางามๆแล้วก็ตามด้วยซ้ายหมัดอีกหนึ่งทีครับโอ้โห ฉายแดงไปถึงน้ำเงินนะครับลูกนี้ มีแข้งขวางามๆครับ
แต่ว่าเวโรก็เปิดเกมตะลุมบอลนะครับยกต้นๆนี่ 1-2 นี่ได้เยอะครับ ยก3ท้ายๆดังก้องฟ้ามาเล่นจังหวะฝีมือครับ นี่ครับ
And your winner by unanimous decision goes to the blue corner! Vero Veronica from Myanmar.
เสียจังหวะครับถอยหลังพอดีครับจังหวะยืนขาซ้ายหลังนะครับ เข่ามันบิดไปครับ
ครับเดินหน้าค้ำแล้วครับค้ำแล้วฟันแล้วครับโอ้โหสำหรับแคเรนคายโอ้ยหักศอกครับศอกขวานี่เธอเตรียมอยู่แล้วครับโอ้โหบัดขวาครับโอ้โห
โอ้โห เอาแล้วครับ หัวไหล่เหมือนจะเคยมีปัญหามาแล้วด้วยนะครับ ไม่ว่าจะชายหญิงสังเวียนนี้ ครับซ้ายหน้าโดดขวาโดดซ้ายครับพายุกำปั้นเสียบซ้าย คาแลนคายด้านหน้าขวางแล้วฟันอีกทีนึงครับ ครับจะแก้เกมยังไงครับทางด้านของเพชรสายฟ้าอ้าว โดนอะไรครับ ลุกช้าเลยครับลุกช้าเลยครับคุณมนุษย์
โอ้โหไม่น่าไหวเลยครับ
ไหวหรือเปล่าครับโอ้ยข้อเข่าครับ โอ้โห พลิกหรือบิดหรือโดนอะไรครับ โดนยันโอ้ยลงมาครับน้ำหนักลงไปเข่าซ้ายครับ น่าจะบิดแล้วครับแบบนี้โอ้โห เสียจังหวะครับถอยหลังพอดีครับจังหวะยืนขาซ้ายหลังนะครับ เข่ามันบิดไปครับโอ้โหพยายามจะลุกกันดูไม่ไหวนะครับดูดีๆนะครับนี่ครับโดนถีบแล้วมันบิดออกด้านข้างครับโอ้โหเข่าซ้าย แม่นึกสภาพเราเห็นเลยนะครับใครที่เล่นกีฬานี่จะรู้ดีครับนี่ครับน้ำหนักมาถอยมันหลังพอดีแล้วมันบิดครับโอ้โหยุ่งเลยครับ
จังหวะกำลังจะ